เอาละตอนนี้พวกเราอยู่ในปราสาทดราก้อน
อีบ้า
มาถึงก็ไอ้บ้าเลย
นี่เป็นไง
อะไร
ดราก้อนสุดยิ่งใหญ่เห็นปะ
ฮะ แล้วก็อะไรอะแก ฮะ
ดูเราเล่น Be a Dragon เป็นมังกรน่าสนุกวะเจ้าหมี
แกไม่ต้องมังกรอะแกมังกือโอ้ยก่อน
แกก็คือกิ้งกือ
มังกือมีปีกแลบลิ้นยาวๆ แกมังกือ
ครั้งนี้แกจะโดนกับฉันอ่ะสู้คงไม่ได้อะนะเพราะว่า
สวัสดีบอดีอะมังกรคอมมานโด
เดี๋ยว
ใช่เขียวๆเหมือนกันเลย
แหม
แน่
น่ารักเชียว
เล่นกันมาครั้งนี้สู้ฉันไม่ได้แน่นอนมา
ดูไม่ได้อะถ้าฉันไม่อ่อนให้แกบอกเลย
นี่โอ้ยมังกรน่ารักมาก
มังกรหน้าเหมือนแกเจ้าต่อจะไปดู
อยากเป็นเขี้ยวกุดอ่ะ
คอมมานโดนะ ฮะแกไม่ได้เคี้ยวกุดอะแกเคี้ยวหัก
ทำไมแกได้57แล้วอ่ะเดี๋ยวนะมันเก็บอะไรอ่ะ
ฉันรวยอะ
นี่เหรอ
ใช่
อ๋อคนเหรอเนี่ยเผาคน
เอามาเร็ว
เผาก่อนไม้ด้วยวูบ วูบดาก่อนดาก่อนโอ้โหอลังการ น่ารักมากเผาหิน ต้นไม้ปื๊บอุ้ยเยอะแล้ว154แล้วทุกคน นี่จะหนีไปไหน ต้นไม้มา
เอ๋
ดู
ครูบอดีจ้า
อย่ามายุ่งกับฉัน
ไม่ยายเขาเบื่อแล้ว
อย่าทำฉันอย่าหนีอย่า
เอ๊
หลบแบบดิจิตอล
โดนแน่ๆว้ายแต้มมันเยอะกว่าแล้วแต้มเจ้าหมีเยอะกว่าอย่านะเอ๊ะเอ๊ะ
อุ้ยดูด้านบนสุดสิทุกคนบินขึ้นมาข้างบนเจอมังกรยักษ์ที่เป็นที่หนึ่งหวังว่าเขาจะเป็นมิตรกับเราอะนะ
ไม่เป็นมิตรหรอกมันไล่ฆ่าฉันแล้ว
ไม่นะมันอยู่เฉยๆมันรู้สึกว่ามันอยากจะผูกมิตรกับฉัน
มันไม่ได้อยู่เฉยมันไล่ฆ่าฉันอยู่
แวะ วะตายเลยฉันตายฉันโดนมันฆ่าแล้วอ่ะ
มันมีตัวไหนเป็นมิตรกับแกบ้างหน้าตาแกก็ไม่เป็นมิตรกับเยาวชนแล้วบอกไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวนะมี skin อะไรปะฉันจะสุ่มอ่ะเจ้าหมีซื้อจากตรงนี้ก็ได้มั้งลองดูสักตัวขอตัวเท่ๆมาเลยจุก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 ตะเดนอุ้ยมังกรไซบรอกไหนดูซิเป็นยังไงมังกรไซบรอกวืบโอ้นี่มังกรไซบรอก หุ่นยนต์อุ้ยแล้วเปลวไฟก็เปลี่ยน เท่มากพรูปพรูป สวยงามนะครับนี่ฮึบขอปั๊มก่อนขอรีบปั๊มก่อนฮึบชึบชึบนี่ ต้องรีบนะครับเพื่อได้ที่หนึ่งสู้กับเขาให้ได้ หนีไปไหนล่ะ นี่เราสามารถเผาบ้านได้ บูมโอ้โหอลังการ จะหนีไปไหนแกรนดี้นี่แน่
ไม่ใช่ฉันอย่าฉันอยู่ใต้อุโมงค์
แต่ฉันเห็นคนมันเป็นแกนี่อ่ะแล้วข้างล่างคืออะไรลงได้ไหม
แกอย่าลงตามฉันมานะอย่านะอย่านะ
เฮ้ยมันมีที่ลับด้วยเหรอไปไหนได้บ้างอ่ะเฮ้ยมีแบบลาวาด้วยอ่ะข้างล่างอ่ะเท่มาก โอ้ แต่ฟาร์มอะไรไม่ได้เลยอ๋อจะมีจุดเกิดตรงนี้4 นาทีโอเคเดี๋ยวเราลงมาน่าจะฟาร์มอะไรด้านล่างได้ทุกคนปะเราขอขึ้นไปดูก่อนปึ๊บอันนี้ขึ้นได้ไหมเฮ้ยเจอใคร
อ้าวแกเดินมาพอดีจะต่อตอร์ปิโดฉันไม่เห็น
อะไรเนี่ยคุณยาย
ฉันไม่รู้จริงๆ
โดนคุณยายเลยอ่ะไม่เป็นไรเราคือแบบท้าทายกันเดี๋ยวเราต้องแก้แค้นคืนนี่ทุกคนอีก4 นาทีอะลงใต้ดินมันจะมีที่ฟาร์มอะไรไม่รู้อ่ะ เออชั้นใต้ดินนะอีก4 นาทีนะลองจับเวลาดู
เหรอ
ได้
น่าสนใจ
เออโอ้ยเจ้าหมีโอ้ยมังกรเท่มากอะไรเนี่ย
มันโดด้วยบอกไว้ก่อน
ไหนกดชิปดิอ๋อมันจะเป็นอย่างนี้หรอ
ไอ้แกนี่อย่ามายุ่งกับฉัน
แกอย่ามาใกล้ฉันฉันกำลังโดนเจ้าผีไล่อยู่แก
แล้วแกเอาให้มันไล่ทำไมแล้วฉันอยู่ข้างหน้าแกเนี่ย
เฮ้ ช่วยฉันด้วยเฮ้พ่นไฟอุ้ย วายวายวายเจ้าหมีฉันจะหลบแกอยู่อย่าเลยเนี่ยดูฉันกระพือปีกเกรงใจปีกฉันหน่อยสิเดี๋ยวปีกฉันไหม้แล้วไม่ฉวยนะ
จริง
ทำไงดีฉันจะลงอุโมงค์แล้ว
นี่พวกแก เจ้าตัวราชามันไล่ฉันเนี่ย
ไหนตัวไหนนี่เหรอ
เนี่ยที่หนึ่งอ่ะ
เห็นแกเป็นแค่มดปวกเปล่า
เอาเหรออย่างนี้ต้องนิวเคลียร์
อีกแล้วเหรออ๋อเหอะพี่จะระเบิดอะไรนักหนา
พอเป็นอย่างนี้โดนตลอดทุกครั้งเลย
ลาก่อน
นี่ก็ใช้เงินแก้ปัญหาจริงๆเลย
พอแต้มกำลังขึ้นนี่กดนิวเคลียร์เก่งจริง
ใช่ฉันอุตส่าห์ได้ที่ตั้งสี่เนี่ย
ไปซะ โป
ว้า
ไอ้ขี้โกง
ฮ่าฉันก็คือที่หนึ่ง
แย่มาก
ไอ้ที่หนึ่งไปกระทั่งเติมตังค์อะคิดดูแล้วกันอะ
อีกแล้วอ่ะ ดีแล้วฉันก็ฟาร์มอย่างสบายใจข้างบน
สบายใจไปคนเดียวไปจะมีใครเล่นกับแกไหมฮะ
นี่ก็เล่นอยู่เห็นไหมเนี่ย
แกตามไปเถอะเดี๋ยวแกก็โดนขมือบอีกรอบเลยบอกไว้ก่อนเลย
ไม่มีทาง
นี่ไงกินให้หมดเลยกิน
อุ้ยตัวเล็กจังตัวนั้นน่ะ
อะไรทำไมมีปัญหาอะไรฮะปากแจ๋วด้วยบอกไว้ก่อนตัวเล็กอะปากแจ๋ว
นี่มังกรหรือจิ้งจกเนี่ยฮะ
จิ้งจกไม่จิ้งจกไม่รู้เดี๋ยวฉันจะเป็นอนาคอนด้ากินแกบอกไว้ก่อนเลยบอกไว้ก่อน
อนาคอนดา
ไอ้มังกรหน้าตัวนรก
มังกรฉันตลกเหรอ
ใช่มังกรหน้าตลกไปมังกรมังกรจิ้งจก
จ้าเอ๋แกลนี่
มังกร
อะไรยายฉันยังไม่เคยเผาแกเลยนะจะครูบอดีถ้าแกมาหาเรื่องฉันฉันจะแก่แขนแก
มันดู ไอ้คุณสอง
กลัวที่ไหนนะมานี่เลยแย่ลอยได้
นี่อะไรได้อะแค่ตัวไปก่อนแล้วกัน
นี่
ในบ้าน
ลงไปใต้ดินมา
อะไร ไม่ลงไม่ไปอย่ามายุ่งตัวเล็กไอ้ตัวเล็กไอ้ ตัวเล็กไอตัวเล็กไอตัวเล็กบอกไว้ก่อนไอ้กระจ้อยลอยไม่ยา ยา กินเหรอเนี่ยจริงๆก็กินใช้ได้ดิอะดอกเดี๋ยวไอ้เจ๊กินก็ปาจีครับไอ้เจ๊กินก็ปาจีไอ้เจ๊กินจูมาเดี๋ยวพี่พี่ไอ้กระพือปีกกระพือปีกปีกไอ้ชี้ชี้ชี้ไอ้ชี้ชี้ชี้ไอ้เจ๊กินก็ปาจีชี้นี่กินก็ปาจี
กวนมาก กวนมากเจ้าหมี
ไอ้ชี้ชี้ไอ้ชี้ชี้
อย่างนี้ต้องโดนกินแล้ว
นี่กินก็ ไอ้นี่กินก็มาจีชีนี่กินก็มาชีมาให้กินเลยนี่ไงไอ้งับ
โดนแน่ ว้า
เรียบร้อย
ดีมากเจ้าหมีขอบใจมากเลย
เป็นไงบ้างคุณยายผมโอเคไหมคุณยายลงมาหาผมหน่อยดิ
ยายรู้นะว่าไม่ต้องตามยายขึ้นมายายแค่พูดคุยเอง
เรียบร้อย <laughs> อ่ะเดี๋ยว มาทางนี้ทำไมอ่ะ
มากินอีกคนหนึ่งยังไม่ได้มากินแก
โอเค
ว้าอย่าไล่ฉัน ลงใต้ดินก่อนโอเคจุ๊บว้ายครูมาดิ
โอ้ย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 อ่ะหลบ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 มุมไปไอ้นี่ถ้าจัดการให้มานี่เผาซะเรียบร้อยโอเค
เออนั่นแหละ เฮ้ยครูบอดี้มีของขวัญตรงนี้ด้วย
ไหนไหนไหน ไปเก็บเลย
อุ้ยอะไรอ่ะกินแล้วได้ 1,000 เลยอ่ะ
โอ้ very good
อ๋อเข้าใจแล้วนึกว่าเป็นบอสเราไปกันต่อนะครับเฮ้ยมีรางวัลอะไรด้วยขอกดดูหน่อยกดติ้งติ้ง เรียบร้อยได้เหรียญเราไปกันต่อจัดการเจ้าหมีให้ได้
ไอ้เจ้าบอดี้ บอดี้
ฮะ ฮะ
นายดูตัวนั้นสีแดงไง นี่ไปดักตรงนู้น
มัมมัม มัมมัม
แล้วโทรมัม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 กูดบอย
มัมมัม
ดักตรงนู้น
กูดบอยมัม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 เก่งมาก
ดักตรงนู้นไปดักตรงนู้น
ดักดักดัก
ดักไว้ แต่ฉันจะตัดเหลี่ยมมัน
อาจารย์เอ๋ ไก่จานจิ้งเหลนบินได้
จะตัดเหลี่ยมมันตรงนี้
มัมมัม เอาเลยหมี
แกไม่กินเหรอฮะ
เอาเลยเอาเลยเรียบร้อย
ไม่กินโหใจดีตังขอบคุณเดี๋ยวขอกราบที่ตักแป๊บนึง
ไม่เป็นไรเกรงใจ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันต้องแบบขอจับมือหน่อย
เราสนิทกันเรามองตาก็รู้ใจ
การจับมือ BNK ก็ได้อะ
เฮ้ยติดอะไรอ่ะเดี๋ยวมันหลุมแล้วหมีอย่าเข้ามามันหลุมแล้ว
จับมือหน่อย เฮ้ยขอจับมือหน่อยนิดนึง
มันหลุมแล้วหมีเอาดีๆ
ขอจับมือหน่อย เร็ว
โอ้ยโอเคโอเคจับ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 
จับมือหน่อย นี่
จับ
จับมือจับมือเฮ้ยขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจอันนี้ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
เจ้าหมี
จับมือได้แรงมากหมี
อะไรหรอไม่อะอย่าเป็นพวกฉันหรอกขอจับมือหน่อยดิ
อยู่ที่ต่ำ
แหมขนาดแกอยู่ที่สูงตัวสูงไม่เท่าฉันเลย
<laughs> ไหลเลยเจ้าหมีเชื่อยาย
ใช่ไหมยายเหรอ
ใช่ใช่ใช่ย
เฮ้ยก็ต่อ โด
เดี๋ยว
แหม ฮะ
ขึ้นมาทำไมอ่ะ
ขึ้นมาเยี่ยมคุณยาย
ฉันจะมาไล่ล่าแก
คุณยายฉันอยู่บ้านหลังนี้
เดี๋ยว นี่เราไปไล่เจ้าต่อตอร์ปิโด
ดี
อะไรหรอ
กันดีกว่านะ
ฮะ
ฉันว่าสงบสุขเถอะอย่าเอาหางมาตีฉันไม่เอา
ใช่หรอ โอ้ยฉันไม่ได้เดินตามแกเลยดูดิ
เอาหางมาตีทำไมเล่า
ฉันบินอยู่เนี้ยไม่ได้อะไรเลยไม่ได้กินไม่แทบจะไม่กินเลย
ไปไกลๆฉันจะปิดคลิป
เนี่ยฉันปิดให้ปิดอย่างเงี้ยสวยงาม
ช่วยเขียวด้วยช่วยเขียวด้วยแดงไล่เขียว
โอ้ไม่ได้แล้ว
มาเดี๋ยว
นี่
ช่วยเขียว
ยายเราไป
เราต้อง
ด้วย
ช่วย
ปิดคลิปด้วยการช่วยเพื่อนพวกเรา
เฮ้ยมันจะกิ
ซอยไข่แน่
นคูบอดีไปแล้ว
โอ้โห
อย่าให้มันยิงครูพอดี
มาเป็นกองคาราวานเลยมาขอ
มาเดี๋ยว
มาเป็นฝูง
ลายเซ็นนะพี่
ยาย
เลย
ดักมันให้มา
เร็ว
ยายอยู่นี่ฝั่งมัง
เอ
เร็ว
อนั่นแหละช่วยกันช่วยกัน
เฮ้
เฮ้ยเดี๋ยว
มาเร็ว
คุณยาย
ขมือบ
นี่ตัดเหลี่ยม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 
นี่เรียบร้อย
ตัดเหลี่ยม
เรียบร้อย
นี่ไง
ตัดเหลี่ยมมัน
พ่นไฟพ่นไฟ
พ่นไฟ
พ่นไฟใส่มันแล้วเราต้องช่วย
เฮ้ยมันหนีมัน
เฮ้ยขึ้นไปนู่นแล้วขึ้นไปนู่นแล้ว
ปกป้องเพื่อนพวกเรา
มันเป็นทางตันเอาเลยเอาเลยถ่ายอยู่
ขึ้นไปแล้วเร็ว
ไม่ตันแล้วโอ้ยโอเคมา
ถ่ายอยู่เอาเลยเอาเลย
ทางตันแล้วนะน่ะ
เดี๋ยวยายเคลื่อนไปตันแล้วใช่ไหม
เจ้าหมี
มอบแล้วมอบแล้วนะมอบแล้วนะมอบแล้วนะ
จะทำอะไรครูบอดี ฮะ
เฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้ว
บอกแล้วเหรอเฮ้ยมันลงมาแล้ว
อุ้ยมันแอบมันแอบ
โอ้
ไอ้คิดว่าใช้ขึ้นไม่ได้เหรอฮะ
โห นี่แน
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบ่ร้อย
อ่ะโอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะครับกับเป็น Be a มังกรนั่นเองใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้
ถ้าไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบก็กดไลค์ไง จะให้กด dislike เหรอ
ไม่ชอบให้กด subscribe
ไม่ชอบให้
ทำไม dislike กดไลค์
โอ้เดี๋ยว VIP อะไรเนี่ยไปแล้วทุกคน bye